ขอเน้นย้ำนะสำหรับในเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีโปรโมชั่น แปดจุดแปด เริ่มตั้งแต่ในไลฟ์สดนี้ ออกรถ แปดสิบแปด บาท บัตรน้ำมัน ห้าพัน ฟรีประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับคลิปพิเศษนะครับ ในช่วงค่ำของก่อนสิ้นเดือนกรกฎาคม วันนี้เราจะให้ดูบรรยากาศการส่งมอบ Hyundai Staria สองจุดสอง เอส อี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง ส่งที่จังหวัด
มุกดาหารครับผม
สุดยอดนะฮะ อันนี้คือเป็นพี่โยเจ้าของเคส เราก็จะได้เห็นหน้าเซลล์พี่โยบ่อย เพราะว่าถือว่าเป็น top sales อันดับต้นๆ ตลอดกาลของที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้เลยก็ว่าได้ คันนี้ลูกค้าซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ครับพี่โย
ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ครับผม
ลูกค้าจัดไฟแนนซ์อาชีพอะไรครับพี่โย
อันนี้เป็นพยาบาลครับตำรวจครับผม
เป็นพยาบาล เป็นตำรวจก็นับว่าเป็นข้าราชการ
ข้าราชการครับผม
มันใช้อะไรบ้างครับพี่โย
ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนกับหนังสือรับรองนะครับ
บัตรประชาชนกับหนังสือรับรอง
ครับผม
คันนี้จัดไฟแนนซ์ของธนาคารอะไรครับพี่โย
ธนาคารเกียรตินาคินครับผม
ธนาคารเกียรตินาคิน
ใช่ครับ
กี่วันครับพี่โยจำได้ไหม
ส่งงานตอนเช้าอนุมัติตอนเย็นครับผม
อย่างแบบนี้เห็นไหมฮะ ออกสตาเลียคันเป็นล้านได้
ใช่
อันนี้คือถามกันแบบตรงไปตรงมา มันมีส่วนลดไหมไอ้เจ้าคันนี้
คันนี้ส่วนลด หนึ่งแสนบาทนะครับ ดอกเบี้ย สองจุดหกเก้า ครับผม
เผื่อใครฟังไม่ชัดนะส่วนลดให้กับลูกค้า
ครับผม
หนึ่งแสนบาท ดอกเบี้ยถูกกว่า สามบาท
สองจุดหกเก้า ห้าปีครับคันนี้
สุดยอดนะฮะสำหรับยังไงนะครับ
ครับผม
ลูกค้าที่ซื้อสตาเลียคันนี้ของพี่โย น่าจะได้เห็นคลิปนี้ พวกเราแล้วก็หันกับพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคร
ครับ คัรับ
บ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศส่งมอบนะ ไปส่งถึงหน้าบ้านจริงๆ
อ่า ลูกค้าเปิดรีสอร์ทด้วยครับคันนี้
ลูกค้าเปิดรีสอร์ท
ใช่
ลูกค้าเปิดรีสอร์ทสมมุตินะรถราคาหลักล้านแบบนี้นะพี่โยนะ เราจะเอารถมา turn ได้ไหม
ได้ครับผม
เอารถมา turn ได้ด้วย
ได้หมดครับผม
อ่า เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวรถใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง
ครับผม
มาคุยรายละเอียดกันได้เลย เรารับทุกอาชีพ
ได้หมดครับคุยได้เลย
อย่าติดแบล็คลิสต์พอ
ใช่ครับผม
อย่าติดล่าช้าพอแค่นั้นออกได้หมดเลย
ได้เลยครับผม ออกได้แน่นอนครับ
อ่า
ไม่ต้องกลัวเลย
พี่โยจะฝากอะไรถึงลูกค้าใหม่คนอื่นๆอีกไหม
สำหรับโปรเดือนหน้านะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้มาแรงที่สุดนะครับผมท่านใดสนใจออกรถนะครับ
ถูกต้อง
เดือนหน้ามาคุยรายละเอียดได้เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
โปรแรงแซงทางโค้งแน่นอนครับผมอ่า
ถูกต้องฮะ
ไม่ต้องกลัวเลยครับผม
คลิปนี้มีเสียวนี่เป็นบรรยากาศกำลังจะเอาขึ้นสไลด์ไปส่งจังหวัดมุกดาหาร โอเค จบ